ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถสวยๆ Luxury อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจออกรถกับพลอยนะคะ ใช้เงินเพียง 999 บาท คือเป็นเจ้าของรถทุกคันได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ที่นี่พลอยมีรถสวยๆ คัดคุณภาพพรีเมียมมาให้ทุกคันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะขอพาดูรถนะคะ Camry Hybrid 2.5 ปี 2021 นะคะ รถคลาสนี้นะคะ เป็นคลาสหรูผู้บริหารนะคะ ให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆเนาะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงทุกบ้านเลย คันนี้จะบอกว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ถึงล้านนะจ๊ะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 899,000 บาท นี่คือรถปี 2021 ค่ะ นี่เลยนะคะ สีขาวมุกกระจังหน้าเท่ๆนะคะ เครื่องยนต์ก็เป็น 2.5 เบนซินสลับไฮบริดนั่นเองค่ะ ไฟหน้านี่คือไฟตัวท็อปเลยนะ Projector Daylight นะคะ ให้ครบชุดแบบนี้เลย เซ็นเซอร์นะคะ มุมซ้ายขวานะคะ แล้วก็กระจังหน้าดีไซน์แบบ sport luxury ด้วยค่ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้ด้วยนะคะ และนี่ค่ะคือล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆดันลอปนะคะ ยางชุดใหม่จัดไว้ให้แล้วค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะคะ คันนี้นะคะมีกรอบโครเมียมที่ไฟ LED มาให้ด้วย มือจับเป็นมือจับโครเมียมด้วยนะคะ อาจจะมีมอมแมมนิดนึงนะ เดี๋ยวทำความสะอาดทำสปาให้นะคะ นี่คือโฉมรถแบบเพิ่งเข้าเลยให้ดูกันแบบเรียวๆเลย ด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องถอยให้นะคะ และนี่คือ Camry Hybrid 2.5 สำหรับภายในห้องสัมภาระนะคะ แตะปุ่มยางตรงนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในห้องสัมภาระเพื่อนคะก็จะได้พื้นที่ที่แบบกว้างๆเลยนะ และสไตล์ของ Camry นะคะ ก็จะมีประตูโดราเอมอนเล็กๆ ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับสาวๆนะคะ หยิบเสื้อผ้ารองเท้านะคะ แค่ล็อกประตูรถนะคะ เปลี่ยนจากด้านในรถได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงมาหยิบของนะคะ ในห้องสัมภาระแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ เรามีช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้เราได้แบบอำนวยความสะดวกกันง่าย ๆ เลยค่ะ ถือว่าเป็นแบบสิ่งน่ารักน่ารักเนาะที่มีติดมานะคะกับ Camry นะคะ แทบทุกรุ่นทุกคันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับภายใน ได้พื้นที่นะคะกว้างๆเลยแน่นอนว่ารถคลาสนี้นะคะ ก็จะได้พื้นที่นั่งที่แบบเน้นความกว้าง เน้นความสบายนะคะ เป็นชุดเบาะหนังนะคะ ที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ดีไซน์แบบเรียบหรูนะคะ ยังมีในส่วนของแอร์หลังมาให้ด้วย ช่องเสียบสาย USB Lightning มีให้นะคะ 2ตำแหน่งตรงนี้เลย เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ มาพร้อมกับซันรูฟด้านบนด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเป็นคนขับกันบ้างนะคะ นี่นะคะสำหรับเบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าแบบนี้มาให้ ปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะคะ มี SRS Airbag มาให้ด้วย โอเค มาขึ้นรถกันนะคะ คันนี้ราคาไม่ถึงล้านทุกคนเพียงแค่ 899,000 บาทนะคะ รถปี 2021 เนาะขอคนไม่ติดไมล์นะคะ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control Paddle Shift ให้หมดเลย Memory Seat ให้ 2 ที่นั่งนะคะ นี่นะคะก็เป็นรถนะคะที่ดีไซน์มานะคะ ให้ความหรู Luxury สุดๆเลยนะคะ มาดูเมนูกันนะคะ เข้าเชื่อมต่อเครื่องเสียงโทรศัพท์แอปพลิเคชันนะคะ ข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะ มาดูกล้องหลังกันค่ะ นี่นะคะ กล้องถอยนะคะ มาพร้อมกับเลนนำสายตาตรงนี้เลยค่ะ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ นี่ค่ะ มี Wireless Charge มาให้ด้วย ช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless นะคะ ให้ 2 ดอกเลย เพื่อนๆสบายใจได้นะ รถนะคะ ถึงจะเป็นไมล์เยอะ แต่ก็เป็นไมล์ที่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ เราเช็คศูนย์มาให้แล้ว นี่ค่ะ โหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode โหมด Sport นะคะ มีมาให้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ค่ะ ม่านบังแดดสไลด์เปิดจะมีไฟ warm light ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนก็จะมีซันรูฟด้วยนะคะ คันนี้พิเศษเพียง 899,000 บาทนะคะ รถปี 2021 ค่ะ หรือว่าจะผ่อนก็ได้นะคะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะที่ 15,999 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ติดตามและตามหาอยู่นะ วันนี้นะคะ รถอีกหนึ่งคันที่จัดมาให้ ถูกใจนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ